ตอนที่ สองพันเก้าสิบเจ็ด ชื่อตอนว่า กระตุ้นหยกวิญญาณหยิน ราชาในหมู่ราชา ใบหน้าของทุกคนประดับเอาไว้ด้วยความตกตะลึง แม้กระทั่งคนที่มีจิตใจกำลังจดจ่ออยู่กับการกระตุ้นหยกวิญญาณหยาง ก็ยังต้องหยุดการกระทำและหันมามอง หยกวิญญาณหยางสามารถรอคอยแล้วค่อยกระตุ้นใหม่ได้ แต่คำว่าราชาในหมู่ราชานั้นไม่ใช่สิ่งที่จะเห็นได้ในทุกวัน ราชาในหมู่ราชา อัจฉริยะที่ต้องต่อสู้ข้ามระดับได้หนึ่งขั้น พวกเขาจะไร้เทียมทานในระดับตัดวิญญาณหยิน พระเจ้า ต่อให้ข้าทะลวงผ่านระดับสำเร็จ ข้าก็ไม่อาจจะเป็นศัตรูกับพวกเขาได้ ดูนั่น พวกเขายังไม่หยุดก้าวเดินอยู่แค่นั้น ใครบางคนอุทานและชี้ไปยังพวกหลิงฮั่นทั้งสี่คน นี่ นี่มัน ข้าได้ยินมาว่าเทียนเหอนั้นสามารถก้าวเดินไปถึงระยะที่ห่างจากทะเลสาบสามสิบฟุตได้ เทียนเหอไม่ใช่ราชาในหมู่ราชาทั่วไป แต่เป็นราชาในหมู่ราชาที่แข็งแกร่งติดสามอันดับแรก คนพวกนี้ไม่มีทางเทียบเคียงกับเทียนเหอได้ แน่นอนอยู่แล้ว ใครหลายคนกล่าวเหน็บแนม ในโลกนี้ผู้คนส่วนใหญ่มักจะอิจฉาไม่เห็นใครดีกว่าตนเอง เพียงแต่ว่าพวกหลิงฮั่นทั้งสี่คนยังสามารถก้าวเดินเข้าไปใกล้ทะเลสาบในระยะสามสิบฟุตได้ แถมฝีเท้าของพวกเขาก็ยังมั่นคงอีกด้วย ใกล้จะถึงระยะเดียวกันกับเทียนเหอแล้ว สวรรค์ เหตุใดมีอัจฉริยะเช่นนี้อยู่ตั้งสี่คน พวกหลิงฮั่นทั้งสี่คนก้าวเดินต่อไปอีกไม่กี่ก้าว ธิดาโหรเป็นคนแรกที่ถึงขีดจำกัด และหยุดฝีเท้าลง แต่ไม่ว่าอย่างไรระยะทางที่นางก้าวเดินมาได้ ก็อยู่ห่างจากทะเลยี่สิบฟุต ซึ่งใกล้กว่าเทียนเหอถึงสองฟุต เรื่องนี้สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนที่อยู่โดยรอบ จนเผลออ้าปากค้าง ในความคิดของพวกเขานั้น เทียนเหอนั้นเป็นอัจฉริยะที่เป็นหัวกะทิ ไม่มีทางข้ามผ่านได้ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เมื่อเห็นว่าเทียนเหอถูกก้าวข้ามด้วยคนถึงสี่คน พวกเขาตกตะลึงจนหน้าชา แต่ทว่าหลิงฮั่นจักรพรรดินีและหูนิ่ว ก็ยังก้าวเดินหน้าทำลายสามัญสำนึกของทุกคนต่อไป เมื่อทั้งสามคนมาถึงระยะห่าง สิบห้า ฟุต ความเร็วในการก้าวเดินของจักรพรรดินีและหูนิ่ว ก็เริ่มช้าลงเรื่อยๆ พวกนางเริ่มสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่ทำให้การไหลเวียนโลหิตในร่างกาย ค่อยๆหยุดชะงัก หากการไหลเวียนของโลหิตหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าอำนาจแห่งกฎเกณฑ์วารีได้ทำลายร่างกายจนถึงแก่ความตายแล้ว สตรีทั้งสองกระตุ้นพลังสายเลือดของตนเอง และพยายามต้านทานและเดินต่อ สิบสี่ ฟุต สิบเอ็ด ฟุต เก้า ฟุต เจ็ด ฟุต ห้า ฟุต ในที่สุด สตรีทั้งสองก็หยุดเดิน หากก้าวเดินต่อไปอีกแค่ก้าวเดียว ร่างกายของพวกนางจะถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์ ระยะทางเท่านี้ก็สร้างความผิดหวังให้กับสตรีทั้งสองเล็กน้อย แต่สร้างความตกตะลึงอย่างมากให้แก่ทุกคน ห้า ฟุต ระดับจักรพรรดิแถมยังเป็นจักรพรรดิระดับแนวหน้าอีกด้วยค่ะเคยได้ยินเทียนเหอกล่าวไว้ว่ามีเพียงระดับจักรพรรดิเท่านั้นที่สามารถก้าวเดินเข้าไปใกล้ในระยะสิบฟุตได้ ส่วนถ้าหากเป็นในระยะห้าฟุตมีเพียงจักรพรรดิที่โดดเด่นเพียงหยิบมือเท่านั้นแต่บุรุษผู้นั้นก้าวเดินเข้าไปใกล้ในระยะสี่ฟุตแล้วทุกคนตกตะลึงจนพูดไม่ออกในขณะที่มองหลิงฮั่นก้าวเดินเข้าไปด้านหน้าโดยไม่หยุดฝีเท้าพระเจ้าหรือเขาจะไปยังระยะที่ใกล้ทะเลสาบที่สุดได้ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เรื่องนั้นมันฝืนสวรรค์เกินไปใช่แล้วข้าไม่เชื่อว่าจะมีสัตว์ประหลาดเช่นนั้นอยู่เหมือนกันสามฟุตหลิงฮั่นหยุดฝีเท้าในที่สุดซึ่งทุกคนที่มองดูอยู่ก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกที่บุรุษผู้นี้ไม่ได้ฝืนสวรรค์นี่คือขีดจำกัดของข้าแล้วอย่างนั้นหรือหลิงฮั่นกล่าวในใจด้วยกายหยาบและอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของตัวเองเขาก็สามารถนำพาให้มาถึงจุดนี้ได้เท่านั้นณเวลานี้นอกจากหัวใจที่ยังเต้นอยู่แล้วทั่วร่างของเขาก็ได้ถูกแช่แข็งไปอย่างสมบูรณ์หากยังก้าวต่อไปอีกหนึ่งก้าวสิ่งที่รออยู่ย่อมมีแต่ความตายเพลิงและวารีเป็นพลังที่ยับยั้งตรงข้ามกันหรือเขาจะลองใช้เพลิงก้าวสวรรค์ดูหลิงฮั่นครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะก่อนจะส่ายหัวทำเช่นนั้นไม่ได้เพลิงก้าวสวรรค์ในตอนนี้ยังอ่อนแอเกินไปแล้วถ้าหากเป็นวารีพลังหยินเร้นลับล่ะเมื่อนึกถึงความเป็นไปได้นี้หลิงฮั่นก็ทำการโคจรวารีพลังหยินเร้นลับทันทีโลหิตที่หยุดนิ่งในร่างกายก็เริ่มกลับมาไหลเวียนอีกครั้งร่างกายที่ถูกแช่แข็งเองก็กลับมาอบอุ่นและสามารถก้าวเดินออกไปได้อีกก้าวสวรรค์ทันทีที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าทุกคนเอามือกุมหัวแล้วอุทานออกมานี่พวกเขากำลังเห็นอะไรอยู่กันแน่ปาฏิหาริย์อย่างนั้นหรือยิ่งหลิงฮั่นก้าวเดินไปด้านหน้าร่างกายของเขาก็ยิ่งอบอุ่นขึ้นด้วยการช่วยเหลือของวารีพลังหยินเร้นลับทำให้ความหนาวเย็นอันน่าสะพรึงที่เกิดจากทะเลสาบตรงหน้าไม่ส่งผลอะไรต่อเขาเลยแม้แต่น้อยกล่าวง่ายๆก็คือเขาได้ประสานรวมกับอำนาจแห่งกฎเกณฑ์วารีในที่แห่งนี้ไปแล้วสองฟุตหนึ่งฟุตหลิงฮั่นยังคงก้าวเดินต่อไปและหยุดอยู่ที่ริมทะเลสาบเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคนที่จะทำเช่นนี้ได้มีเพียงราชานิรันดร์เท่านั้นแต่ทว่าตอนนี้มันกลับเกิดขึ้นกับผู้ฝึกตนระดับแบ่งแยกวิญญาณบ้าไปแล้วบุรุษผู้นี้เป็นสัตว์ประหลาดแบบใดกันหลิงฮั่นนั่งไขว้คว้าลงกับพื้นโดยไม่สนใจว่าใครจะคิดอะไรอยู่ถ้าหากเขากระตุ้นหยกวิญญาณหยินในระยะนี้แล้วก็ดวงวิญญาณของเขาต้องกลายเป็นดวงวิญญาณหยินที่ทรงพลังที่สุดเป็นแน่ พรึบเขาปลดปล่อยสัมผัสสวรรค์ลงไปยังทะเลสาบและมองเห็นผลึกโปร่งใสอยู่เต็มไปหมดผลึกเหล่านี้คือหยกวิญญาณหยินหากสัมผัสสวรรค์ของเขาเชื่อมต่อกับผลึกวิญญาณหยินก้อนใดในทะเลสาบแห่งนี้ผลึกก้อนนั้นก็จะลอยออกมาจากทะเลสาบและกลายเป็นภาชนะสำหรับการตัดวิญญาณครั้งที่สองของเขาทว่าสัมผัสสวรรค์ของหลิงฮั่นยังไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้แต่ยังเคลื่อนที่ลงลึกต่อไปยังใต้ทะเลสาบต่ออีกเขาเดินมาถึงข้างหน้าทะเลสาบเพื่อครอบครองหยกวิญญาณหยินที่ยอดเยี่ยมที่สุดและหยกวิญญาณหยินที่ยอดเยี่ยมที่สุดแน่นอนว่าจะต้องอยู่ในส่วนลึกที่สุดของทะเลสาบ แต่ยิ่งเคลื่อนที่สัมผัสสวรรค์ลงไปลึกเท่าไหร่ความยากลำบากก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นการใช้สัมผัสสวรรค์เช่นนี้เป็นการเผาผลาญสัมผัสสวรรค์อย่างมหาศาลแค่เวลาผ่านไปไม่นานจิตใจของหลิงฮั่นก็เหน็ดเหนื่อยจนรู้สึกราวกับจะหมดสติแต่ถ้าหมดสติไปตอนนี้ความพยายามทั้งหมดที่ทำมาก็จะสูญเปล่าหลิงฮั่นกัดฟันพยายามเคลื่อนที่สัมผัสสวรรค์ลงไปอย่างสุดความสามารถหนึ่งวันสองวันสามวันทุกครั้งที่หลิงฮั่นรู้สึกว่าตนเองกำลังถึงขีดจำกัดเขากลับสามารถดิ้นรนฝ่าฟันขีดจำกัดไปได้และตอนนี้ถึงก้นทะเลสาบแล้วเขามองเห็นหยกก้อนหนึ่งที่กำลังปลดปล่อยแสงสลัวสีฟ้าครามออกมาหลิงฮั่นรู้สึกได้ทันทีว่านี่คือหยกวิญญาณหยินที่เขาตามหาเขาควบคุมสัมผัสให้เคลื่อนที่ไปหาหยกวิญญาณหยิน คลืนเมื่อสัมผัสสวรรค์กระแทกเข้ากับก้อนหยกหลิงฮั่นก็รู้สึกราวกับว่าร่างกายของตนเองเกิดการสั่นสะท้านทั้งๆที่ก็ไม่มีการสัมผัสทางกายภาพหากพูดกันตามหลักแล้วสัมผัสสวรรค์คือสิ่งที่สัมผัสไม่ได้แต่มันจะทะลุผ่านทุกๆอย่างแต่แล้วทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นเมื่อสัมผัสเข้ากับหยกวิญญาณหยินกันน่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นภาชนะให้กับดวงวิญญาณได้ตอนที่ สองพันเก้าสิบแปด ชื่อตอนว่าคนที่กล่าวชั่วช้าต้องตายหลิงฮั่นพยายามพุ่งชนหยกวิญญาณหยินอย่างต่อเนื่องแม้จะถูกสะท้อนกลับมาหลายต่อหลายครั้งเขาก็ยังไม่ย่อท้อหยกวิญญาณหยินก้อนนี้คือหยกที่ชิ้นใหญ่ที่สุดที่หลิงฮั่นพบเจอซึ่งก็มีคำบอกมาเหมือนกันว่ายิ่งหยกวิญญาณหยินมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ประสิทธิภาพของมันก็ยิ่งยอดเยี่ยมเท่านั้นแถมหยกวิญญาณหยินก้อนนี้ยังอยู่ในส่วนลึกที่สุดของทะเลสาบอีกด้วยเขาจึงเชื่อมั่นว่ามันคือราชาของหยกวิญญาณหยินทั้งมวลสัมผัสของหลิงฮั่นต่อกรกับหยกวิญญาณหยินก้อนยักษ์โดยที่เขาไม่คิดจะย่อท้อจนกว่ามันจะยอมรับ ปังปังปังทุกครั้งที่เขากระแทกใส่หยกวิญญาณหยินก็เหมือนกับปลาที่ไม่ประมาณตนแล้วใช้หัวกระแทกใส่เขื่อนเพราะไม่มีทางที่เขื่อนจะพังทลายและฝ่ายที่ได้รับบาดเจ็บก็มีเพียงตัวมันเองวันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วแค่พริบตาครึ่งปีก็ผ่านพ้นไปและในอีกพริบตาสิบปีก็ผ่านพ้นไปสามสิบปีห้าสิบปีหนึ่งร้อยปีที่บริเวณรอบทะเลสาบมีทั้งคนได้รับหยกวิญญาณหยินไปแล้วแล้วก็กลับออกมาอย่างมีความสุขหลังจากทะลวงผ่านขั้นพลังสำเร็จหรือมีทั้งคนที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วแต่ก็ต้องกลับออกไปชั่วคราวเพราะพวกเขามีเรื่องให้จัดการจึงไม่อาจจะอยู่ที่นี่ไปตลอดได้แต่ทางฝั่งของพวกหลิงฮั่นจักรพรรดินีหูนิ่วและธิดาโหรนั้นไม่มีใครเลยที่กระตุ้นหยกวิญญาณหยินได้สำเร็จทั้งสี่คนยังคงนั่งนิ่งราวกับรูปปั้นหินสองร้อยปีห้าร้อยปีแปดร้อยปีเมื่อมีคนเข้ามาใหม่และเห็นว่ามีทั้งสี่คนนั่งอยู่ใกล้ทะเลสาบพวกเขาต่างก็ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึงโดยเฉพาะหลิงฮั่นที่อยู่ใกล้ชิดกับขอบทะเลสาบซึ่งมีเพียงราชานิรันดร์เท่านั้นที่จะทำได้ หนึ่งพันปีพรึบ ลำแสงพวยพุ่งขึ้นมาจากทะเลสาบมันคือหยกก้อนหนึ่งที่ลอยเข้าไปหาธิดาโรเมื่อก้อนหยกสัมผัสเข้ากับหน้าผากของนางมันก็หายไปในแทบจะพริบตานางได้รับหยกวิญญาณหยินแล้วหยกวิญญาณหยินที่ได้รับเมื่อเข้าใกล้ทะเลสาบในระยะยี่สิบฟุตถ้าหากประสานดวงวิญญาณหยินก้อนนั้นได้ร่างวิญญาณจะต้องแข็งแกร่งอย่างถึงที่สุดเทียนเหอได้รับหยกวิญญาณหยินในระยะสามสิบฟุตก็แทบจะสามารถเอาชนะผู้ฝึกตนระดับวิญญาณปัตตภีได้แล้วซึ่งสตรีผู้นี้จะต้องแข็งแกร่งกว่าอย่างแน่นอนหรือนางจะสามารถทัดเทียมกับผู้ฝึกตนระดับตัดวิญญาณสวรรค์ได้เลยเรื่องนั้นเมื่อถึงเวลาก็จะรู้เองท่ามกลางสายตาอันริษยาของทุกคนที่ดาโรก็เริ่มทำการประสานดวงวิญญาณเข้ากับหยกวิญญาณหยินและทะลวงผ่านระดับตัดวิญญาณหยินแต่ทำไมอีกสามคนถึงไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย นี่มันก็ผ่านมาตั้ง หนึ่งพัน ปีแล้วพวกเขาคงประมาณความสามารถของตนเองสูงไปและต้องการจะกระตุ้นหยกวิญญาณหยินที่เหนือกว่าพลังของตนเองเป็นแน่ถึงยังไม่ได้รับหยกวิญญาณหยินเสียทีนั่นสิพวกนี้คิดว่าสามารถก้าวเข้าเดินใกล้ทะเลสาบได้หน่อยแล้วจะกระตุ้นหยกวิญญาณระดับสูงได้อย่างนั้นหรือช่างไร้เดียงสายิ่งนักคนเลือกหยกได้แต่หยกเองก็เลือกคนได้เช่นกัน หนึ่งพันห้าร้อย ปี สองพัน ปีทำไมทั้งสามคนถึงยังไม่สำเร็จเสียทีนั่นสิอัจฉริยะเช่นพวกเขาน่าจะกระตุ้นหยกวิญญาณหยินได้อย่างง่ายดายแท้ๆฮะพวกเจ้าไม่รู้หรือว่ามีอัจฉริยะมากมายที่โดดเด่นในช่วงแรกแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่ต่างอะไรจากคนทั่วไปทั้งสามคนนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นตอนนี้พวกเราด้อยกว่าพวกเขาก็จริงแต่เมื่อใดที่พวกเราก้าวเท้าเข้าสู่ระดับตัดวิญญาณสวรรค์หรือระดับตำหนักอมตะคนพวกนี้ก็อาจจะยังคงอยู่ในระดับตัดวิญญาณหยินเท่านั้นแหละและเมื่อถึงตอนนั้นพวกเราก็สามารถกำราบพวกเขาได้ด้วยหนึ่งมือคนส่วนหนึ่งก็เริ่มพูดจาเหน็บแนมกันมากขึ้นในความคิดของพวกเขามีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะใช้เวลาไปกว่าพันปีโดยไม่ประสบความสำเร็จเพราะต่อให้เป็นผู้ฝึกตนทั่วไปในระยะเวลา หนึ่งพัน ปีก็ย่อมกระตุ้นหยกวิญญาณหยินได้อย่างแน่นอนแต่สตรีสองคนก็มีรูปลักษณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆเอาไว้เมื่อข้าบรรลุขั้นต่อไปเมื่อไหร่แล้วก็ <laughs> ไม่ใช่แค่พวกเขาที่พูดจาจิกกัดพวกหลิงฮั่นทั้งสามคนแต่พวกเขาก็เริ่มมีความคิดชั่วร้ายต่อจักรพรรดินีกับหูนี่อีกด้วย ปังปังปัง เงาของคนกลุ่มหนึ่งลอยกระเด็นราวกับว่าวเชือกขาดที่ดาโรขยับร่างและกวาดสายตามองอย่างโหดเหี้ยมเมื่อครู่เป็นนางที่ทำการซัดร่างของคนพูดจาไม่น่ารื่นหูจนกระเด็น เจ้า กลุ่มคนที่ถูกซัดลุกขึ้นกลับมายืนและจดจ้องไปยังที่ดาโรด้วยแววตาเกรี้ยวกราดที่ดาโรยิ้มพวกเจ้าทุกคนลองไปอาบน้ำในทะเลสาบนั่นหน่อยเป็นไงล่ะคำพูดที่นางกล่าวนั้นแฝงไว้ด้วยน้ำเสียงเย้ายวนจนทำให้ผู้ฟังรู้สึกเร่าร้อนเหล่าคนที่เพิ่งจะลุกขึ้นยืนกลับต่างเผยสีหน้าเคลิบเคลิ้มแล้วก้าวเดินลงไปยังทะเลสาบหยกจริงๆแต่ทะเลสาบหยกคืออะไร มันคือทะเลสาบอันเย็นเยือกที่เต็มไปด้วยอำนาจแห่งกฎเกณฑ์วารีที่ทรงพลังที่สุด อำนาจของมันเทียบได้กับราชานิรันดร์ที่ต่อให้เป็นผู้ฝึกตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ ก็ไม่กล้ายื่นมือเข้าไปแตะน้ำในทะเลสาบตรงๆ ผ่านไปไม่นาน คนที่ถูกเสน่ห์ของธิดาโรยั่วยวน ผู้หนึ่งก็ก้าวเข้าไปใกล้ทะเลสาบจนกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง หากไม่มีใครช่วยเหลือเขาออกมาแล้วก็ เขาคงจะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่คอยดักเตือนคนรุ่นหลังไปตลอดกาล เมื่อคนแรกผ่านไป คนที่สอง สาม และมากกว่านั้นกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งไปตามลำดับ ปีศาจ ปีศาจ ใครหลายคนตกตะลึง หากคนเหล่านั้นถูกธิดาโรจับโยนร่างเข้าไปแข็งตายในทะเลสาบแล้วก็ พวกเขาก็ทำได้เพียงต้องโทษพลังต่อสู้ของตัวเองที่อ่อนแอ แต่นี่เพียงแค่นางยิ้มเท่านั้น ทั้งๆที่รู้ว่าเบื้องหน้ามีความตายรออยู่คนเหล่านั้นก็ยังก้าวเข้าไปอีก ช่างเป็นเสน่ห์ที่น่าสะพรึงกลัวอะไรอย่างนี้ ธิดาโรกวาดสายตาไปยังฝูงชน ถึงแม้นางจะไม่กล่าวอะไรออกมาแต่สีหน้าก็แสดงออกถึงความหมายอย่างชัดเจนแล้ว ไม่ว่าใครก็ห้ามกล่าวว่าร้ายตระกูลหลิงของเรา ใครก็ตามที่กล้าจะต้องพบเจอกับความตาย ทุกคนยอมจำใจยอมรับอย่างช่วยไม่ได้ เพราะอย่าว่าแต่ราชาเลย ต่อให้เป็นราชานิบุราชามาที่นี่ ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะโค่นล้มธิดาโร ตอนนี้สตรีผู้นี้ก้าวเข้าสู่ระดับตัดวิญญาณหยินแล้ว ด้วยศักยภาพพลังของนาง พลังต่อสู้คงสามารถก้าวข้ามตัวตนระดับตัดวิญญาณปฐพี และพอจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับระดับตัดวิญญาณสวรรค์ได้ สามพัน ปี สี่พัน ปี ห้าพัน ปีผ่านไป พรึบ พรึบ คลื่นแสงสองคลื่นทะลวงออกมาจากทะเลสาบแทบจะพร้อมกัน โดยที่หยกวิญญาณหยินสองก้อนได้พุ่งไปยังทิศทางของจักรพรรดินีและหูนิว